ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ เสนอ ตอนที่ 22 ธรรมะคือสมบัติที่แท้จริงของมนุษย์ นักปราชญ์ท่านกล่าวไว้อย่างเต็มปากว่า ธรรมแลเป็นเครื่องปกครองทรัพย์สมบัติและปกครองใจ ถ้าใจมีธรรมมากน้อย ผู้นั้นแม้มีทรัพย์สมบัติมากน้อย ย่อมจะมีความสุขพอประมาณ ถ้าขาดธรรมเพียงอย่างเดียว ลำพังความอยากของใจจะพยายามหาทรัพย์ให้ได้กองเท่าภูเขา ก็ยังจะหาความสุขไม่เจอ เพราะนั้นเป็นเพียงเครื่องอาศัยของกายและใจ ผู้ฉลาดหาความสุขใส่ตัวเท่านั้น ถ้าใจไม่ฉลาดด้วยธรรม ไม่มีธรรมในใจเพียงอย่างเดียว จะไปอยู่ในโลกใด และกองสมบัติเท่าใด ก็เป็นเพียงเศษโลกเศษเดน และกองสมบัติเศษเดนอยู่เท่านั้น ไม่มีประโยชน์อะไรแก่ใจเลยแม้นิด ความสมบุกสมบัน ความรับความทุกข์ทรมาน ความอดทน และความทนทานต่อสิ่งกระทบกระทั่งต่างๆ ไม่มีอะไรจะแข็งแกร่งเท่าใจ ถ้าได้รับความช่วยเหลือที่ถูกทาง ใจจะกลายเป็นของประเสริฐขึ้นมา ให้เจ้าของได้ชมอย่างภูมิใจ และอิ่มพอต่อเรื่องทั้งหลายทันที การใช้งานจิตนับแต่วันเกิดจนบัดนี้ รู้สึกว่าใช้เอาอย่างไม่มีปราณีปราศัย ถ้าเป็นเครื่องใช้ชนิดต่างๆ มีรถราเป็นต้นจะเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ควรพูดถึงการนำเข้ามาอู่ซ่อม แต่ควรพูดถึงความแหลกยับเยินของรถจนกลายเป็นเศษเหล็กไปนานแล้วจะเหมาะสมกว่า นี้แหละทุกสิ่งเมื่อมีการใช้ต้องมีการบูรณะซ่อมแซม มีการเก็บรักษาถึงจะพอมีทางอำนวยประโยชน์ต่อไป จิตเป็นสมบัติสำคัญมากในตัวเราที่ควรได้รับการเหลียวแลด้วยวิธีเก็บรักษาเช่นเดียวกับสมบัติทั่วไป วิธีที่ควรแก่จิตโดยเฉพาะก็คือภาวนาวิธี ดังที่อธิบายมาบ้างแล้ว ผู้สนใจในความรับผิดชอบต่อจิตอันเป็นสมบัติที่มีค่ายิ่งของตน จึงควรปฏิบัติรักษาจิตด้วยวิธีที่ถูกต้องเหมาะสม คือฝึกหัดภาวนาในโอกาสอันควร เพื่อเป็นการตรวจตราดูเครื่องเคราของรถคือจิต ว่ามีอะไรบกพร่องและเสียไปบ้าง จะได้นำเข้าโรงซ่อมสุขภาพทางจิต คือนั่งพินิจพิจารณาดูสังขารภายใน คือความคิดปรุงของใจ ว่าคิดอะไรบ้างในวันและเวลาหนึ่งๆ พอมีสาระประโยชน์บ้างไหม หรือพยายามคิดแส่หาแต่เรื่องหาแต่โทษและขนทุกข์มาเผาลนเจ้าของอยู่ทำนองนั้น พอให้รู้ความผิดถูกของตัวบ้างและพิจารณาสังขารภายนอกคือร่างกายของเราว่ามีความเจริญขึ้นหรือว่าเจริญลง ในวันและเวลาหนึ่งๆที่ผ่านไปจนกลายเป็นปีเก่าและปีใหม่ผลัดเปลี่ยนกันไปไม่มีวันสิ้นสุด สังขารร่างกายเรามีอะไรใหม่ขึ้นมาบ้าง หรือมีแต่ความเก่าแก่และค่ำคร่าชราหลุดไปลงไปทุกวัน ซึ่งพอจะนอนใจกับเขาละหรือ จึงไม่พยายามเตรียมตัวเตรียมใจเสียแต่เวลาที่พอกระทำได้ เวลาตายแล้วจะเสียการ นี้คือการภาวนา การภาวนาคือวิธีเตือนตนสั่งสอนตนตรวจตราดูความบกพร่องของตนว่าควรจะแก้ไขจุดใดตรงไหนบ้าง ผู้ใช้ความพิจารณาอยู่ทำนองนี้เรื่อยๆด้วยวิธีสมาธิภาวนาบ้างด้วยการรำพึงใจในอิริยาบถต่างๆบ้างใจจะสงบเยือกเย็นไม่ลำพองพยองตัวและคว้าทุกข์มาเผาหลนตัวเอง เป็นผู้รู้จักประมาณ ทั้งหน้าที่การงานที่เหมาะสมพอเหมาะพอดีแก่ตัวทั้งทางกายและทางใจไม่ลืมตัวมั่วสุมในสิ่งที่เป็นหายนะต่างๆ คุณสมบัติของผู้ภาวนานี้มีมากมายไม่อาจจะพรรณนาให้จบสิ้นลงได้แต่ท่านพระอาจารย์มั่นท่านมิได้อธิบายลึกซึ้งมากไปกว่าฐานะของฆราวาสที่มารับการอบรมผิดกับท่านอธิบายให้พระเณรฟังอยู่มากเท่าที่เขียนตามท่านอธิบายไว้พอหอมปากหอมคอนี้ก็ยังอาจมีบทที่รู้สึกว่าเปรี้ยวจัดเค็มจัดอยู่แฝงอยู่ บ้างตามทัศนะนานาจิตตัง และให้เป็นไปแบบเดียวกันย่อมไม่ได้ เท่าที่ได้พยายามตะเกียกตะกายนำมาลงก็เพื่อท่านผู้อ่านได้ช่วยติชมพอเป็นยาอายุวัฒนะ ผิดถูกประการใดโปรดให้ตำหนิผู้เขียน กรุณาอย่าได้สนใจกับท่านผู้เป็นเจ้าของประวัติเพราะท่านไม่ได้มีส่วนรู้เห็นด้วย เวลาแสดงธรรมขั้นสูงท่านก็แสดงเป็นการภายในเฉพาะผู้ที่อยู่ใกล้ชิดท่านเท่านั้นแต่ผู้เขียนคะนองไปเองใจและมือไม่อยู่เป็นสุขไปเที่ยวซอกแซกบันทึกเอาจากปากคำของพระอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่นซึ่งเคยอยู่กับท่านมาเป็นคราวๆในสมัยนั้นๆแล้วนำมาลงเพื่อท่านผู้อ่านได้ทราบปฏิปทาการดำเนินของท่านบ้างแม้ไม่สมบูรณ์ เพราะปฏิปทาท่านปรากฏว่าเด็ดเดี่ยวอาจหาญมากแทบจะพูดได้ว่าไม่มีผู้ใด บรรดาลูกศิษย์ที่เคยพึ่งร่มเงาแห่งบารมีท่านมาจะสามารถปฏิบัติเด็ดเดี่ยวต่อธุดงควัตรและจริยธรรมทั้งหลายอย่างสม่ำเสมอ เหมือนท่านอาจารย์มั่น สำหรับองค์ท่านทั้งข้อปฏิบัติทั้งความรู้ภายในใจนับว่าเป็นเยี่ยมในสมัยปัจจุบันยากจะหาผู้เสมอเหมือนได้ แถบจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดหนองคายตามในป่าชายเขาและบนเขาที่ท่านพักอยู่ท่านพระอาจารย์มั่นท่านเล่าว่าพวกเทพเทวดาทั้งเบื้องบนเบื้องล่างมาเยี่ยมฟังธรรมท่านเป็นคราวๆครึ่งเดือนบ้าง1 เดือนมาหนหนึ่งไม่บ่อยนักเหมือนจังหวัดเชียงใหม่แต่จะเขียนต่อเมื่อประวัติท่านดำเนินไปถึงระยะนี้ขอดำเนินเรื่องไปตามลำดับเพื่อไม่ให้ก้าวก่ายกันท่านเคยไปพักบำเพ็ญเพียรอยู่ชายเขาฝั่งไทยตะวันตกเมืองหลวงพระบางนานพอสมควร ท่านพระอาจารย์มั่นท่านเล่าว่าที่ชายเขาลูกนั้นมีเมืองพญานาคตั้งอยู่ใหญ่โตมากหัวหน้าพญานาคพาบริวารมาฟังธรรมท่านเสมอ และมากันมากมายในบางครั้ง พวกนาคไม่ค่อยมีปัญหามากเหมือนพวกเทวดา พวกเทวดาทั้งเบื้องบนเบื้องล่างมักมีปัญหามากพอๆกัน ส่วนความเลื่อมใสในธรรมนั้นมีพอๆกันท่านพักอยู่ชายเขาลูกนั้นพญานาคมาเยี่ยมท่านแทบทุกคืนและมีบริวารติดตามมาไม่มากนักนอกจากจะมาเป็นกรณีพิเศษถ้าวันไหนพญานาคจะพาบริวารมามากท่านก็ทราบไว้ล่วงหน้าก่อนทุกครั้งท่านเล่าว่าท่านพักอยู่ที่นั้นเป็นประโยชน์แก่พวกนาคและพวกเทวดาโดยเฉพาะ ไม่ค่อยเกี่ยวกับประชาชนนักพวกนาคมาเยี่ยมท่านไม่มาตอนดึกนักท่านว่าอาจเป็นเพราะที่ที่พักสงัดและอยู่ห่างไกลหมู่บ้านก็ได้พวกนาคจึงพากันมาเยี่ยมเฉพาะที่นั้นราว 22-23 นาฬิกาคือ 4-5 ทุ่ม ส่วนที่อื่นๆจะมาดึกกว่านั้นก็มี เวลาขนาดนั้นก็มีพญานาคอารัธนาท่านนิมนต์ให้ท่านอยู่ในที่นั้นนานๆเพื่อโปรดพวกเขา พวกเขาเคารพเลื่อมใสท่านมากและจัดให้บริวารมารักษาท่านทั้งกลางวันและกลางคืนโดยผลัดเปลี่ยนวาระกันมามิได้ขาดแต่เขามิได้มาอยู่ใกล้นักอยู่ห่างๆพอทราบและรักษาเหตุการณ์เกี่ยวกับท่านได้สะดวกส่วนพวกเทพเทวดาโดยมากมักมาดึกกว่าพวกพญานาคคือราว 24 นาฬิกาหรือตี 1 ตี 2ถ้าอยู่ในเขาห่างไกลจากหมู่บ้านพวกเทพเทวดาก็มีมาแต่วันราว 4-5 ทุ่มอยู่บ้างจึงไม่แน่นักแต่โดยมากนับแต่เที่ยงคืนขึ้นไปพวกเทพเทวดาชอบมากันเป็นประจำนิสัย